สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่าน คมชัดเจ๋วไม่เบานะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวอยู่ขอบมุมเหลี่ยมนี้นะครับท่านมันจะมีรอยบุบรอยบี้เยอะแยะไปหน่อยครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับท่านแบบนี้เก็บสะสมได้ครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันไม่เสียหายอะไรครับตรงกลางเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับรอยขีดข่วนก็มีครับแต่น้อยมากนะครับท่านสำหรับรอยขีดข่วนนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้น ตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับ UNC แล้วนักสะสมมือสมัครเล่นไม่ค่อยมีกันหรอกครับท่าน ถ้าเป็นมือในระดับมืออาชีพแล้วก็เขาเข้าวงการมาตั้งแต่ 20-30 ปีก่อนนั้นเขามีแน่นอนครับท่านเพราะเขาเข้าไปแลกไว้ก่อนอย่างสำหรับผมแล้วไม่มีครับเพิ่งเข้าวงการมา8 ปีหลังจากที่พระองค์ท่านขึ้นสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้วครับท่าน ผมก็เลยหมดทรัพย์เลยครับที่จะไปหาเก็บนะครับท่าน ที่ไปหาแลกครับเพราะว่ากองกษาปณ์ ตอนนี้กำลังจะ เก็บเหรียญร.9เนี่ยเข้าไปทำลายใกล้จะหมดอยู่แล้วมารอดแล้วนะครับท่านต้องรีบๆหน่อยนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนเป็นไงครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวเพอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามกันนะครับแต่เสียอย่างเดียว เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับก็เห็นรอยดำปีชัดเจนอยู่นะครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกนะครับท่านผมเคยบอกวิธีการล้างเหรียญไปเยอะแยะหลายรอบคลิปแล้วครับท่านแต่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านบางคนนี่ก็ยังสอบถามมาเรื่อยๆอยู่เลยครับ เพราะว่าไม่เข้าไปดูในคลิป เก่าๆที่ผมเคย บอกวิธีการล้างเหรียญแล้วนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนน้องท่าน กลับไปดูสักนิดคงจะรู้นะครับว่าวิธีการล้างเหรียญนั้นคืออะไรนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่านเดี๋ยวบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมสวยงามมากครับท่านก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นี่แหละครับท่าน มาดูขอบเฟืองกันดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยนี่ครับขอบเฟืองครับดูสิครับว่ามีรอยบุบรอยบี้ตรงกลางไหม แต่ขอบเหลี่ยมเนี่ยมีแน่นอนครับท่านเยอะด้วยครับ ดูสิครับเนี่ย รอยบุบรอยบี้ตรงกลางมีไหมรอยขีดข่วนมีไหม ไม่มีนะครับเท่าที่ผมดูนี่เหรียญนี้ครับไม่มีเลยครับท่านตรงกลางครับแต่ขอบเหลี่ยมนี่มีแน่นอนนะครับท่านมาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับท่านติดอยู่1 ใน 10 อันดับ ที่หายากไหม โอเคชัดเจนนะครับประเทศไทยครับอักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตา3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างมานิดนึงนะครับพ.ศ. 2550ครับท่าน2550นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่าน สำหรับปี 2550 นี้นะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับตามลงมาอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทย แล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2550 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 130,202,000 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ130 ล้านนี่ไม่ธรรมดานะครับท่านเยอะมากๆเลยนะครับ130,202,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับยนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่าน60 บาทก็ถือว่าสูงนะครับท่านเพราะว่า ใน จำนวนการผลิต130 ล้านนี่ไม่ใช่น้อยนะครับท่าน60 บาทนะครับ ส่วนที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ